เอามา
ยี่ห้าอ่ะไป
จั่วเลย
ก็คุณก็เอาจับเลย
คุณหยิบเลยคุณอยากได้ไปไหนหยิบมาเลย
คนละ คนละใบคนละใบอ่ะไป
อ่าอ่าหยิบมา
หยิบทีละใบอ่ะทีละคน เอานะหยิบนะเอาผมเลือกใบนี้หงายเลยหงายเงิบเลย โอ้โหมันขมแล้ว
เฮ้ย อันนี้มันยังอยู่นี่
มาหาหุ่นแล้ว
ช่างมัน โอ้โหเหี้ยแล้วโอ้โหสวยแล้วกู
เอาคุณจัว เปิด สองใบเลยแล้วชนกันไปเลยตายกันไปข้าง จบเลยนะไม่มีจั่วเพิ่ม
เอ้ย
เอาเลย
แอบเห็นไพ่ว่า
โอ้ยผมไม่ได้ยุ่ง
ขี้โกงเหรอวะ
เอาเว้ย
เอาไว้เอาไว้
คุณอาจจะได้เก้าก็ได้เอาให้คุณเลือกอะเลือกเลือกไป
ต้องเจ็ดละ เอ้ย
เอามากี่บาท
โอ้พี่เต่าแม่ง
เท่าไหร่ เท่าไหร่
สิบ น่าจะยี่สิบห้ายี่สิบห้าบาท
มีความสุขมีความสุข
ผมไม่ได้แล้วเลิก